สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับน้องบีพาอ้วนมื้อนี้ มาจี่ปลาหมึกพี่น้อง จี่ปลาหมึก เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ จี่ปลาหมึก บรรยากาศมื้อนี้เป็นฝนตกพี่น้อง หลังจากที่น้องบีว่ามื้อวานว่ามันฮ้อนน่ะ ฝนตก ฟังเสียงฝนโลดพุ้น ฝนตกแฮงเลย เปียกหมดข้างล่าง ฝนตก ฝนตก ฝนตกเนาะพี่น้อง เปียกหมด กำลังดินซุ่มเลย เพราะว่าเมื่อวานมันฮ้อนแฮง ฝนตกไฟกะดับ ไฟดับ ไคแต่ว่ามันบ่มีลมพี่น้อง บรรยากาศฝนตกมืดเลย ข้างในมืดเลย ครึ้มเลย เดี๋ยวน้องบีพลิกหีบก่อน พี่น้องท่านใดที่สนใจน้ำพริกหมูเด้อพี่น้องเด้อ น้ำพริกหมูกะสอบถามเข้ามาได้เนาะ กิโลละ 300 เด้อพี่น้องเด้อ เฮารวมทั้งกากหมูทั้งเนื้อหมูใส่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลองสอบถามน้องบีเข้ามาได้เนาะ แล้วกะไส้กรอกหมู เนื้อหมูแดดเดียว เนื้องัวแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วบองปลาแห้งปลาส้มของเฮาก็ยังมีคือเก่า แจ่วบองกระปุกละ 100 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแจ่วบอง ปลาส้มกิโลหนึ่งเนาะ กิโลละ 200 แบบโตแบบชิ้นก็ได้ แบบเนื้อน่ะที่น้องบีเอาให้เบิ่ง หรือว่าปลาแห้ง ปลาแห้งสิมีหลายขนาดพี่น้อง 150 ก็มีเด้อ ผู้ใดที่สนใจเนาะ ส้มไข่ปลา ผู้ใดที่อยากได้ก็สอบถามกันเข้ามา กระปุกละ 100 เนาะ สำหรับไส้กรอกหมูกิโลละ 200 พี่น้องเนาะ เนื้องัวกิโลละ 650 เด้อ เนื้องัวเด้อ 200 ก็ขายเนาะ แล้วแต่ผู้ใดที่อยากได้ครึ่งโลก็ขายพี่น้อง เนื้อหมูก็คือกัน เนื้อหมูกิโลละ 500 เด้อพี่น้องเด้อ ครึ่งโลก็ขายเนาะ น้ำพริกหมู น้ำพริกหมูพี่น้อง แจ่วหมูนี่เฮาไว้ถ้ากินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้เลย กินกับข้าวเจ้ากะตักราดเลยเนาะ สำหรับน้ำพริกหมู กับมื้อบรรยากาศฝนตก ออกไปซื้อกับข้าวกับน้ำบ่ได้ คันเฮามีสินค้าของน้องบีไว้กะอิ่มได้คือกันพี่น้องเนาะ สำหรับกับข้าวกับน้ำของเฮา กับบรรยากาศฝนตกมื้อนี้ มืดเลย เปียกหมดเตียง เสียงฝนแฮงคัก ฝนบางทางฝนแฮงมืดพี่น้องเนาะ มืดมืดมืด ไก่ก็บ่เข้าฮ่มเด้อล่ะนี่ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ น้องบีเก็บภาพบรรยากาศฝนตกตอนเช้าๆ มาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง หลังจากที่น้องบีได้ว่ามื้อวานแล้วว่า อากาศมันฮ้อนแฮง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ มื้อนี้ก็เลยนำแต่มื้อคืนนั่นล่ะพี่น้อง ฝนตกแต่มื้อคืนแล้วเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทุกๆ คลิปเนาะ และมื้อนี้เฮากะกราบสวัสดีพี่น้องหลายๆ แล้วกะไปก่อนพี่น้องเนาะ